สำหรับ วันนี้ มีข้อคิด ที่ ได้จากหลวงพ่อเมื่อเช้า ฟังดูเหมือน ทั่วๆไปเวลาเราฟังเรื่องใจ เรื่องบุญ แล้วก็เรื่องความบริสุทธิ์ ท่านก็บอกว่ามันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มันมาด้วยกันก็เหมือนกับ ประทีป มีทั้งแสงมีทั้งความร้อน มีทั้งความสว่าง มีทั้งการเผาไหม้ ก็มาด้วยกัน ใจของเราก็เวลาที่เกิดบุญเกิดกุศลเกิดความบริสุทธิ์มันก็ มา ด้วยกัน แต่คราวนี้ สิ่งที่ น่าคิดก็คือว่า เวลาที่ใจของเราผ่องใสเนี่ย ก็เหมือนน้ำ ที่ตกตะกอน ไม่ใช่น้ำขุ่น ก็สามารถมองเห็นกุ้งหอยปูปลาได้ หลายๆคนก็คงจะพอทราบอยู่อ๋อมันก็มันก็อย่างนั้นแหละ เมื่อใจใสแล้วมันก็จะต้องมองเห็นสิ่งต่างๆรู้อะไรผิดอะไรถูกได้ ฟังดูแล้ว เราก็อาจจะคุ้นๆกันสำหรับคนที่เข้าวัดปฏิบัติธรรมกันมา แต่คราวนี้เนี่ย คนที่มองไม่เห็นว่าอะไรผิดอะไรถูกเนี่ย มันมีเยอะอยู่ แล้วเพราะอะไรเอ่ยมันก็ย้อนกลับมาที่ว่าก็เพราะใจเขาไม่ใสนั่นเอง ที่มองไม่เห็นว่าอะไรผิดอะไรถูกเนี่ยทั้งๆที่ ก็มันก็ก้ำกึ่งนะ ระหว่างความผิดความถูกเนี่ยบางคนก็รู้ด้วยว่ามันผิด แต่มันก็ไม่ซาบซึ้งใจ ว่ามันผิด นะก็ยังประพฤติกระทำความผิดอยู่ นะถามว่าเขารู้ไหมว่ามันไม่ดีรู้ แต่ทำไมยังทำจริงๆแล้วคือมันยังเห็นไม่ชัดนั่นเอง คือใจมันยังไม่ใสพอที่จะตรองว่า มันมีความผิด มันไม่ถูกไม่ควร เมื่อไม่ถูกไม่ควรเนี่ย ใจมันไม่ใสแล้วมันก็ มองไม่ออก สุดท้ายเมื่อมองไม่ออกก็ยังกระทำเหมือนเดิม และยังทำผิดซ้ำๆเดิม นั่นก็เพราะว่าใจไม่ใสแต่ว่าพอนั่งสมาธิ ทำใจให้ผ่องใสมากขึ้นมากขึ้นก็เรื่อยๆไอ้สิ่งที่ผิดซ้ำๆเดิมๆเนี่ยมันจะเริ่มไม่ค่อยมีละ พอมันเริ่มตระหนักได้ มันเริ่มคิดได้ มันเริ่มปล่อยวางได้ ก็เหมือนมันพอมันไปเห็นกุ้งหอยปูปลาจริงๆแล้วเนี่ย มันก็รู้มันก็ตรองออกว่ามันคืออะไรที่ผ่านมาเหมือนจะเห็นนะ มันแค่กวนๆ เอามือคลำๆเหมือนจะเข้าใจ ว่ามีกุ้งหอยปูปลาเอามือคลำๆแต่มันมองไม่เห็น นะ มันยังมืดอยู่ แต่เราก็เข้าใจไปว่าเราเข้าใจแล้วเราเห็นแล้ว นั่น คือตอนที่ใจเรายังไม่ใส ตอนที่ใจเรายังไม่เป็นสมาธิ พูดไป คนที่ใจ ยังไม่ใส ก็จะมองเห็นระดับหนึ่งนะแต่ว่าคนที่มีประสบการณ์การปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็จะเริ่มเข้าใจว่าอ๋อ พอเวลาใจมันใสอยู่ๆมันก็คิดขึ้นได้เอง อยู่ๆมันก็ วางขึ้นได้เองอยู่ๆมันก็เลิกได้เอง ตอนที่ใจมันใสแต่ที่ตอนที่ใจขุ่นๆเนี่ยหรือตอนที่ใจมัน ไม่สงบเนี่ย มันก็จะวนอยู่กับตรงนั้นเนี่ย วน วนแล้ววนอีกวนแล้ววนอีก มาหาทางออกไม่ได้ จะบอกว่าอยู่ในห้องมืดๆก็ได้ ไม่รู้ประตูมันอยู่ไหน เดินไปก็ไม่รู้จะชนอะไร นี่ นี่ก็เป็นเพราะว่าใจมันไม่ใส เหมือน เรามาจาก ข้างนอกเข้ามาที่ห้องมืด เข้ามาในห้องมืด ตามปรับแสงไม่ทัน มันมองไม่เห็นอะไรจริงๆเลยนะ มองไม่เห็นเลย ไม่รู้ว่า ข้างหน้าเนี่ยมีใครอยู่ เคยเข้าไป นั่งสมาธิ เดินมาจาก ด้านนอกกลางแดด เข้าไปในห้องที่เขาเป็นห้องนั่งสมาธิเนี่ย พอเข้าไปปุ๊บ ต้องหยุดยืนปรับแสงปรับสายตาเพราะไม่งั้นมันจะเดินแล้วมันจะชน เพราะมองไม่เห็นแม้กระทั่งแบบเมตรเดียวเนี่ยก็มองไม่เห็นเลย มันมืดสนิท คนที่ใจขุ่นมันก็คล้ายๆงั้นเหมือนกัน คือมันมองอะไรไม่เห็น มีตาอยู่นะ ตาเราก็มีอยู่แต่เรามองไม่เห็น มีใจอยู่ใจมันก็มองไม่เห็น เพราะใจมันขุ่น พอมองไม่เห็นแล้วก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่า เออมันมองไม่เห็นนะ คนที่ เดินมาจากแดดจ้าแล้วเข้าห้องมืดเขาก็ยังรู้ว่าเขามองไม่เห็น แต่คนที่ใจมืดเนี่ยเขาไม่รู้ตัวว่าเขามองไม่เห็น เดินชนอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายยังไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองเนี่ย ชนสร้างกรรมสร้างวิบากกันไปเยอะแยะมากมายแล้ว นั่นก็เพราะว่าใจมันมืด ตามืดบอด เราก็ยังรู้ตัวแต่ใจมืดบอดนี้มันไม่รู้ตัว นะจนกว่าจะทำใจให้ผ่องใสได้จนกว่า จะมีคนมาชี้แนะมีคนมาบอก แล้วตัวเองก็ ต้องประพฤติปฏิบัติด้วยควบคู่กันไป แล้วถึงจะรู้สึกตัวถึงจะเข้าใจอย่างแท้จริง นะดังนั้นเนี่ยการทำใจให้ใสเนี่ยดีที่สุดเลย มันจะทำให้คิดได้เหมือนอย่างที่ เราได้ยินครูบาอาจารย์บอก ถ้ามันทำสมาธิ กิเลสมันก็ ไม่รบกวนเรา มันก็ไม่มาครอบงำเรา ดังนั้นเราก็ หมั่นทำสมาธิเรื่อยๆนะ เช้านี้ขออนุโมทนาบุญด้วยนะ